ก้าวไกล
สวัสดีครับก้าวไกล
ครับสวัสดีครับผม
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับชัยชนะในครั้งนี้ด้วย
ครับ ครับ
มาชนะลงมาเนี่ยช่วยเล่าความรู้สึกให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อภูมิใจโล่งใจมากครับ
อือฮึ
ที่ทำได้ครับ
อือฮึ
ไฟต์นี้
ภูมิใจโล่งใจแสดงคุณมีเรื่องก่อนชกเนี่ยหนักใจ
ครับใช่ครับ
หนักใจเรื่องอะไรครับ
เรื่อง คู่ต่อสู้เขาจะมาแข็งอะไรเงี้ย เราก็ทำได้โล่งใจมากแล้วครับตอนเนี้ย
อือฮึ อืมถ้างั้น ตอนที่เราก่อนชกเนี่ยเราศึกษาคู่ต่อสู้มา
ก็ศึกษาครับ
ครับเป็นไงเขามีจุดเด่นอะไรที่เรากังวล
เขาก็เดินแทงเดินเขาก็มักชอบแลกเหมือนกันครับ
อือฮึอือฮึ
ครับ
แต่เขาเป็นทรงเหมือนมวยเข่าวะ
ใช่ครับเมื่อเขาเดินจับตีอะไรเงี้ย
อือฮึอือฮึอือฮึแล้วเราก็เตรียมอะไรไปเขาตาม
เตรียมหมัดนะครับ
อืม
เรามีหมัดกับศอกอยู่แล้ว
อืมเพราะจริง
แล้วก็เตรียม
ครับเพราะจริงเราเป็นมวยทรงนี้แล้วก็คือเตะต่อย
ใช่ครับ ครับ
เตะขาต่อยบนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราต่อยไปนี่นับแรกมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็โอ้โหโล่งใจมากครับที่ต่อยเขา ลงได้ครับ
อือฮึ
ก็
ช่วยเล่าจังหวะที่เราได้นับหน่อยครับ
เรา จังหวะภูมิใจใช่ไหมครับ
จังหวะที่เราได้นับมันเกิดอะไรขึ้นเราต่อยซ้ายหรือขวาหรือโดนอะไรลง
โดนหมัดครับ
ครับผม
ครับโดนหมัดซ้ายหมัดขวานี่แหละครับ
อืมก็คือเป็นจังหวะตบฮุกกันนะ
ใช่ครับครับ
ฮุกซ้ายฮุกขวาแล้วเขาก็ลงไป
ครับ ครับผม
เขาลงไปดอกนั้นเป็นไงครับเรารู้สึกว่ายังไงมั่งเรารู้สึกว่าเขาจะลุกมาไหมหรือว่าไม่ลุกละ
ก็รู้สึกว่าเขาจะลุกได้อยู่ครับเขาก็มาแข่งของเขาเหมือนกันครับ
อือฮึ
ผมก็เตรียมตัวต้อนรับไปอย่างดีครับ
อือฮึ อือฮึ คือ ถ้างั้นจะถามย้อนกลับไปว่ามันเป็นหมัดที่เราออกไปเต็มกำลังหรือยัง
ใช่ครับเต็มกำลังแล้วครับเราเห็นจุดอ่อนเขาแล้วเราออกเต็มกำลังเลยครับ
อือฮึแต่เขากำลังก็ยังลุกขึ้นมาได้
ใช่ครับ
จังหวะปิดเกมครับ มันช่วยเล่าเราฟังหน่อยครับมันเกิดอะไรขึ้น
ก็ เรามองเห็นแล้วนะเราก็ ช่องว่างเราก็ต่อย
อือฮึ
เขายืนไม่ได้ครับ
อือฮึเอ้าแต่รู้สึกเหมือนเขายืนมานะ
ใช่
ยืนมาแต่เรารู้สึกว่ายังไงครับมันเขาไม่น่าจะไหวแล้วดูตาก็คงจะลอยแล้ว
ใช่ใช่ครับไม่น่าจะไหวแล้วครับ
อ๋อ ก็คือน่าจะปิดฉากแล้ว
ใช่ครับ
ชนะเสร็จ
ภูมิใจมากโล่งใจมากครับโอ้โห
ครับผม รับโบนัส
ครับผม
พูดถึงในรายการวันเนี่ยเราชกมากี่ครั้งแล้วครับ
ก็6 ครั้งแล้วครับ5-6 ครั้งนี่แหละครับ
ครับ
ครับ
แพ้กี่ครั้ง
แพ้2ครับ
แพ้สองครั้งนี่เป็นการพ่ายแพ้ให้กับชาละวันทั้ง
ชาละวันแล้วก็จอมใจครับ
อ๋อจอมใจอีกครั้งหนึ่งอ๋อก็คือแพ้ให้กับชาละวันกับจอมใจแต่นอกนั้นเราชนะมาโดยตลอด
ครับผม ใช่ ใช่ครับผม
ประมาณ5หรือ6ไฟต์
เฮ้ยแพ้ชาละวัน2ครับ
แพ้ชาละวันสองใช่ไหม
แต่ได้โบนัสด้วย
อ๋อแต่ได้โบนัสด้วย
ตอนนั้นครับผม
จอมใจเราก็แพ้ด้วย
แพ้
ก็แพ้สาม
ครับผมแพ้3 ครับ
อืม ชกสถิติรวมประมาณเท่าไหร่6ไฟต์ถึงไหม
6 ไฟต์ครับ
หกไฟต์
ใช่6 ไฟต์ได้โบนัส3 ไฟนี้ไฟที่สี่ครับ
เป็นโบนัสไฟที่สี่
ครับผม
ตอนนี้ก็ได้ไปประมาณล้านกว่าบาทแล้ว
ล้านกว่าบาทแล้วครับ
มีแผนบริหารยังไงบ้างครับ
เออ ก็วางแผนการใช้ตังค์บ้างครับการปรับปรุงค่ายด้วยครับ
อือฮึ อือฮึอือฮึ เราแพ้ทางด้านชาละวันแล้วก็จอมใจมา
ครับ จอมใจครับผม
มีความเป็นไปได้ไหมครับเราจะรีแมตช์กับเขาอีก
มีเป็นไปได้อยู่ครับ
ครับ
ตอนแรกไฟนี้ว่าจะต่อยกับจอมใจนะครับแต่จอมใจเขาบาดเจ็บครับก็เลยไม่ได้ต่อยครับว่าจะแก้มือกับจอมใจครับไฟนี้ครับ
อือฮึ อือฮึอือฮึ อือฮึถ้าเป็นไปได้ให้เลือกเจอก่อนเนี่ยจอมใจกับชาละวันเอาใครก่อนดี
เอาชาละวันก่อนครับ
นี่แสดงว่าคุณคาใจมาก
ใช่ <laughs> ชาละวันผมต่อยได้นับก่อนสองครั้งไงครับ
หึ
ทั้งสองไฟเลย
เอ้าเหรอ
ใช่ครับ
คุณได้นับก่อนด้วย
ครับสองไฟ
แล้วคุณก็
<laughs> ได้นับสองครั้งด้วยสองสามครั้งด้วยครับ
อ๋อก็เหมือนกับว่าเขาเกือบจะหลับจะกลับมาทุกที
ใช่ครับใช่
โอ้โหเราก็เลยรู้สึกแบบคาใจ
ใช่ผม
มันจะเป็นประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยไหมถ้าเจออีกทีอะ
ไม่ครับไม่ซ้ำครับผม
โหแน่ใจนะ
ตั้งใจซ้อมอย่างดีนะครับ
โอ้โหคุณนี่มั่นใจมากๆเลย
อ่า ครับมั่นใจครับ
โอเคแฟนๆมวยเนี่ยเขาชื่นชมคุณรอเชียร์คุณ มีอะไรจะพูดกับแฟนๆมวยที่ รอเชียร์เราอยู่ครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับผมที่เป็นกำลังใจที่เป็นแรงใจให้ผมด้วยครับเด้อขอบคุณครับ
อืม
อืมยอดเยี่ยมยอด
สุดยอดครับสุดยอด
ครับผม
เยี่ยมยอดเยี่ยม
เฮ้ยอีกนิดหนึ่งพี่ถามอันนี้ถามเล่นๆไอ้ตอนที่คุณมาต่อยในกรุงเทพอะตอนที่คุณต่อยในกรุงเทพอะ คุณเคยมีช่วงที่คุณน็อกติดกันอะ
มีครับ
สูงสุดประมาณเท่าไหร่
จำได้ไหมกี่ไฟล์
อืม20 กว่าไฟได้ครับ
ยี่
ยี่
ครับ
ติดน็อกติดต่อกันนะ
ใช่ครับ
โอ้โห
มันน็อกยังไงมันน็อกแบบยกหนึ่งยกสอง
ใช่ครับแล้วผมก็ต่อยต่อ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 เลยนอกแล้วก็
อ๋อ
เหรอ
ล่ะ
ต่อยต่อต่อเลย
อ๋อ
ตอนนั้น
ต่อยในเมืองกรุงอะนะ
ต่อยในเมืองกรุงก็ต่อยครับ
อ๋อราชาน็อกเอา
ครับ
ตอนนั้นต่อยที่ไหนมั่ง
<laughs> ต่อยที่ช่องห้า
ช่องห้าตอนนั้นรู้สึก
ต่อยที่ราชดำเนินก็ต่อยครับ
อ๋อ
อ๋อเหรอช่องห้า
ครับผม
อ๋อน็อกติดต่อกันเลย
ตอนนั้นรู้สึกจะเป็นทีมงานใครจัดนะทีมงานเอาเสยชายจัด
เสียชัยครับ ครับผม
อ๋ออยู่เสียชายมาก่อนเอาเขาอยู่เสียชายอยู่แล้ว
ใช่
โอ้แต่น็อกติดกันก็คือ 20กว่าไฟต์
ช่วง ครับ ครับผม
เหรอ
ประมาณเท่าไหร่20เอาแบบ
24 ไฟ
ชัด
24ไฟต์
24ไฟครับ
มีจดสถิติไว้ป่ะ
ก็ จำได้อยู่ครับแต่จุด
จำได้ไม่ถ้ามีจดเนี่ยครั้งต่อไปเอามาด้วยนะ
ครับผม
โอเค
<laughs> คร
โอ้ยอด
ๆ
ั
เยี่ยมเลยยอดเยี่ยม
บขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับผม